หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระเดชพระคุณหลวงตา นะครับออกไปบิณฑบาตนะครับบ้าน คุณโยมลาตีชมชื่นนะครับที่ นะครับเสียชีวิตนะครับแล้วก็ชาปนกิจไป เมื่อวานนี้นะครับ ลืมเอาขาไลฟ์สดมานะครับ ก็เลยใช้มือเอานะครับ ทิศจักริดนะครับดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเดินไปก่อนนะครับยังไม่ได้ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ นะครับไปร่วมงานศพนะครับแถวนี้ บ้านโพนแพงบัวชะเนงแสนสุขนะครับเวลา มีบุญที่บ้านนะครับญาติโยมจะนิมนต์พระนะครับมา เดินบิณฑบาตก่อนนะครับเดินบิณฑบาตไปที่บ้าน นะครับญาติโยมที่มาทำบุญก็จะมารอ ใส่บาตรนะครับ ประมาณยี่สิบรูปนะครับ นะครับอยู่ด้านหน้านะครับบ้านงานนะครับ แต่มันย้อนแสงนะครับนี่นะครับด้านหน้านี่นะครับบ้านงาน นะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ คุณโยมราตรีนะครับ ชมชื่นนะครับอายุสี่สิบหกปีนะครับเสียชีวิตไป นะครับชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้นะครับ สงสัยจะได้รอ ญาติโยมก่อนนะครับเพราะว่ายัง มาไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ
เอาแน่นอนมีบาทบ่ล่ะ บ่ นี่บ่อึดหม้องจอดตัวล่ะ แล้วเขาจอดมาแล้ว จอดนี่ก็ได้นี่เดินนี่ อืมนี่ทำของเมืองนั่น
โอ้ แสงแดดสาดส่องเลยนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตกห้ามดอกบัวม่วงครับ โอ้จะมันสิจับดีครับพี่นี่ไหม นี่นะครับยังเดินไปตามปกติก่อนนะครับ รอความพร้อมของญาติโยมนะครับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา นะครับนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยรองเจ้าอาวาสนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อบรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับ มองไปด้านหน้านี่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยังเนาะ คิดใส่ให้ผมขอความเมตตา นะครับขอความเมตตาให้ด้วยเด้อวะ ขอโอกาสครับ ครับ โอ้ ครับครับครับ นะครับโยมก็มาใส่บาตรนะครับที่บ้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ เด้อ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับก็เลยเป็นมือกันสั่นเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับญาติโยมกำลังทยอยทยอยมานะครับ ขออนุญาตเดิน ไปตรงที่ญาติโยมนะครับจะใส่บาตรนะครับ โอ้ <coughs> อัน ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนี่เด้อแต่บ่เห็นไปดอกมันย้อนแสง
ครับกราบนิมนต์หลวง
สาธุสาธุเดิน ยืนเป็นแถวเป็นแนวสวยงามเลยนะครับนี่
ไลฟ์สด
นะครับ ญาติโยมนะครับผู้มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับบ้านโพนแพง หมู่บ้านน้อยๆนะครับแต่ว่าเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับรองเจ้าอาวาสของวัดบ้านเก่าบ่อก็อยู่ที่นี่นะครับพระอาจารย์พระครูวิวิท วิจิตรสุตาธิคุณนะครับเจ้าอาวาสวัด บ้านปฏิรูปนะครับก็เป็นคนบ้านนี้นะครับพระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับก็บ้านนี้พระอาจารย์สมุทรไทยนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็บ้านนี้นะครับ พระเดชพระคุณ นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ที่ท่านละสังขารไปแล้ว ก็เป็นคนบ้านนี้นะครับ พระอาจารย์สมุทรไทย วิสารโทท่าน นับจำนวนดูนะครับ ครูบาอาจารย์ ที่เป็นลูกหลานบ้านนี้นะครับออกบวช ทั้งที่ละสังขารไปแล้วและมีชีวิตอยู่นะครับ ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ได้นะครับ รวมแล้วนี่เกือบยี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับยี่สิบกว่า รูปนะครับค่อยถูกนะครับ บางรูปก็เป็นถึงเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ บางรูปก็เป็นพระครูนะครับเป็นเจ้าคณะตำบล บ้านน้อยๆนะครับแต่ว่ามีความสำคัญเหลือเกินนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ก็จะมา รับบิณฑบาตหมู่บ้านนี้ประจำนะครับ ในช่วงที่สุขภาพยังดีนะครับหลังยังไม่ปวดนะครับพอที่จะบิณฑบาตได้นะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้นะครับถ้าบิณฑบาตเดินไกลๆนะครับมันจะหน่วงกระดูกหลังนะครับ กระดูกข้อต่อหลังทำให้ปวดนะครับไม่สามารถที่จะ บิณฑบาตได้นะครับก็ให้ภิกษุอุปถากนะครับทำหน้าที่ บิณฑบาตแทนนะครับแต่พระเดชพระคุณหลวงตาก็มาเหมือนเดิมนะครับ มากับลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิมนะครับ
ยืนก็ได้หลายอย่างหมู่เขาจะยืนอยู่บ่เป็นหยังเพิ่นอนุญาตอยู่ดอกบ่เป็นหยังเนี่ย
อืม
อยู่เย็นบ่มันอยู่ในบ้าน
นี่นะครับญาติโยมนะครับรอใส่บาตรเด้อนะครับ ไปใส่บาตรก่อนเพื่อนเลยนะครับ ผู้ใดยืนอยู่ตรงแดดจะได้ภาพชัดเจนเด้อ <laughs>
อยู่ ใส่ชัดอยู่แต่ว่าหั่นยิ้มใส่กล้องอาจารย์ก็บ่ได้ยิ้มจักมื้อ
อืม ยิ้มใส่แน่
ข้าจะปิดปากไว้
<laughs> ใส่หน้ากาก
ยิ้มก็บ่เห็นรอยยิ้มหรอก
โอ้ย พระก็ใส่หน้ากากเหมือนกันนะครับ โควิดสิบเก้ามาก็เลย นะครับ ไม่ได้ใส่ ต้องใส่หน้ากากนะครับ เพราะว่ากลัวนะครับ เด้อบรรยากาศเช้าๆนะครับ นะครับ นำบาตรมาด้วยอยู่คงจะบินไม่ได้นะครับ มือติดกล้องนะครับ <laughs> เออมาทางนี้บ่เห็นเลยบาตรเห็นแต่แสงพระอาทิตย์ โอ้ย ยืนผิดมุมเลยเด้อนี่เด้อ สามเณรน้อยนี่ไม่ให้สึกเด้อนะครับ <laughs>
ไอ้ซะเนาะ
ต้องครบเก้าวันก่อนเนาะ อืม สาธุ สาธุ เสร็จแล้วเด้อบิณฑบาตนะครับ เอาขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ